ที่กูอยากกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยเพราะกูอยากไปบอกลาเขาคืออะไรวะคำสัมภันธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ยวันดื่มึงื็อจะเมาเป็นหมาเว้ยเดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดกอลิสแดนซ์นูน่าสเทียร์ส after the rain มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอไอ้แย่จัมึงนั่งรอกูทำนี่มึงรอถึงเช้าเนีียเผลอเลเล่าที่นี่ม่งไม่พอด้วยกูขอให้มึงแดกแก้วที่สำคัญที่สุดของมึงอ่ะเคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเอาหล่หะเธอแต่ไต้หายอยู่แล้วรักเราเหรอรักเราแล้ว,ลวทำอย่างนี้เราทำไมวะ กลับไปหาแฟนเก่ามึงเหมือนกลับไปเปิดแผ้เขาอีกมึงกลับไปทำ้ายเขาอีก Lobby k n o w มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเธอรยวร้องทางกันแน่นกันนั้นพี่ขอโทษ Lobby k n o w หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตา One for the road แปลว่าอะไรวะมันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านไย